กฎแห่งกรรมเรื่องที่หนึ่งร้อยสิบแปด เจ้าพ่องูใหญ่ คำว่าอภินิหารหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องมหัศจรรย์ หาเหตุผลทางหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ยังเป็นเรื่องลี้ลับแปลกประหลาดยากที่จะอธิบายให้แจ่มแจ้งชัดเจนได้ เรื่องมีว่าเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสาม หลังอาหารเที่ยงซึ่งเรามีข้าพเจ้า พี่หลวงผู้อาวุโสที่ข้าพเจ้านับถือ คุณพิชาญและคุณวิชัย ได้ใช้เวลาไปเยี่ยมเยียนเพื่อนรุ่นพี่ที่ข้าพเจ้านับถือ ซึ่งเราไม่ได้พบกันมานานตั้งแต่เพื่อนผู้นี้ท่านได้ย้ายไปอยู่ที่ซอยหน้าวัดอุดมรังสี ถนนเพชรเกษม ซึ่งเกือบจะถึงสามพราน ข้าพเจ้าอยู่ในพระนคร ซึ่งเวลามีน้อยแต่งานมาก ฉะนั้นการไปมาย่อมจะห่างเหินกันไปบ้าง ไม่ค่อยจะมีเวลาพบกันบ่อยนะ นานๆจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมกันสักครั้ง บ่ายวันนั้น เราไปถึงบ้านเพื่อนรุ่นพี่ เคราะห์ดีที่เราได้พบพร้อมหน้ากัน เมื่อทักทายปลาสายตามสมควรแล้วคุณพี่ก็บอกว่าบังเอิญหรือยังกับรู้ ข้าพเจ้าถามว่ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับผมหรือ เพื่อนรุ่นพี่ได้บอกว่า มีสิเมื่อวานนี้คุณบุตรได้มาที่นี่ ได้ฝากข้อความบันทึกถึงเจ้าพ่องูใหญ่ ขอให้ผมมอบให้คุณ เพราะคุณบุตรจะไปหาที่บ้านก็ไปไม่ถูก ผมจะโทรศัพท์บอกให้รู้ โทรศัพท์บ้านผมก็เสียเพิ่งจะแก้ไขเรียบร้อยเช้าวันนี้เอง ต่อไปเท่าไรก็ไม่ติด มาพอดีนี่แหละรู้สึกว่าบังเอิญอย่างเหมาะเจาะ ข้าพเจ้าหัวเราะพูดว่า โทรศัพท์ที่ทำงานของผมก็เสียร่วมเดือน โทรศัพท์บอกให้เขามาแก้ก็ยังไม่สะดวก ใช้ได้ครั้งสองครั้งก็เสียอีก ทางองค์การโทรศัพท์เขาบอกว่ากำลังเปลี่ยนเบอร์ใหม่ เมื่อเปลี่ยนแล้วคงสะดวกขึ้น วันนั้นเราสนทนากันสนุกสนานเพราะทุกคนคุ้นเคยนับถือคุณพี่ดี พอได้เวลาทราบว่าคุณพี่ทั้งสองจะไปแต่งงานรดน้ำสังแต่งงานทางบางโพ เราก็จะลาคุณพี่กลับ แต่ เมื่อขึ้นนั่งบนรถแล้ว รถก็ไม่ยอมติดเครื่อง เรามาได้ถึงบ้านคุณพี่แต่พอรถไม่ยอมกลับ แม้คุณพี่จะได้หาช่างหรือหมอเครื่องยนต์ที่เป็นนักศึกษาอยู่ในซอยนั้นก็ไม่สามารถจะบังคับให้กลับมาได้ ตกลงข้าพเจ้าก็ต้องฝากไว้กับบ้านคุณพี่ก่อนตามความสมัครใจของรถ และพวกเราก็อัดกันไปนั่งรถของคุณพี่ซึ่ง จะรีบไปงานสมรสให้ทันเวลา แล้วเราก็ต้องแยกกันเพราะไปคนละทาง เราก็หาแท็กซี่กลับบ้านคุณพี่ไปทางบางโพเพราะจวนจะได้เวลางาน คืนนั้นข้าพเจ้าได้นำบันทึกมาอ่านและพิจารณาดูทุกแง่ทุกมุมในข้อความบันทึกเรื่อง เจ้าพ่องูใหญ่ เห็นมีเรื่องเกี่ยวพันกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ตากสินมหาราช ซึ่งพระวิญญาณของพระองค์ท่านได้รับสั่งเรียกเจ้าพ่องูใหญ่ว่าพ่อ สิ่งใดที่จะเขียนเกี่ยวกับพระวิญญาณของพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าถือว่าศักดิ์สิทธิ์ต้องทำพิธีระลึกถึงพระองค์ท่านดังที่เคยปฏิบัติมาก่อนที่จะลงมือเรียบเรียงเขียนขึ้น เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองต่อไป เรื่องที่ข้าพเจ้าจะนำมาเขียนเล่าต่อไปนี้เป็นการบันทึกของคุณบุตร อุดมวิทย์พงษ์นุ่มกุล ปัจจุบันเป็นข้าราชการอัยการพิเศษฝ่ายวิชาการประจำกรมอัยการ ในบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมิได้ระบุถึงวันเดือนปีไว้ เข้าใจว่าเหตุการณ์ได้ผ่านมานานนับปี แต่ไม่มีบันทึกมาให้ และบังเอิญครั้งนี้ก็ได้บันทึกมาอย่างไม่นึกคิดว่ายังไม่เก่าจนเกินไป เพราะผู้ได้ร่วมประสบการณ์ในครั้งนั้นมีมากมาย ยังอยู่พอที่ผู้สนใจสงสัย ก็สามารถสอบถามได้ ในข้อบันทึกมีใจความเมื่อเรียบเรียงขึ้นมีดังนี้ จากข้อความบันทึกของคุณบุตรตอนหนึ่ง คำยืนยันเล่าเรื่องอภินิหารของเจ้าพ่องูใหญ่ จากคำบอกเล่าของคุณเกษมทับวงว่า คืนหนึ่งได้กลับจากธุรกิจการค้าจากโรงเรื่อย พร้อมกับคุณสุธีทับวง ในฐานะเกี่ยวข้องเป็นน้องชายพร้อมด้วยคนขับรถอีกคนหนึ่ง พอรถวิ่งเข้าเขตจังหวัดสระบุรี วิ่งอยู่ในถนนมิตรภาพแสงไฟหน้ารถดวงใหญ่ส่องตรงเห็นทางไกล ถนนเรียบ รถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูง ทันใดสายตาทุกคนแลไปข้างหน้าแต่ไกล เหมือนมีไม้ซุงยาวขวางถนนอยู่ คนขับต้องชะลอความเร็วของรถให้ช้าลง เพื่อจะห้ามล้อให้หยุดได้ทันท่วงที แต่เมื่อรถวิ่งใกล้เข้าไปมองเห็นข้างหน้านั้นมิใช่ไม้ซุงอย่างที่คิด เพราะแสงไฟดวงใหญ่หน้ารถฉายสว่างสะท้อนให้เห็นเงาเลื่อมของเกล็ด ก็รู้ว่าเป็นงูใหญ่กำลังค่อยๆเลื้อยข้ามถนนอย่างเชื่องช้า ประมาณความยาวไม่ได้ เพราะทางหัวได้ลงพ้นจากขอบถนนอีกฟากหนึ่ง แต่หางก็ยังไม่โผล่ขึ้นพ้นขอบถนนตรงข้าม ครั้งแรกเมื่อเห็นก็พากันตื่นเต้นตกตะลึงเพราะไม่เคยนึกว่าจะได้พบเห็นงูใหญ่โตขนาดนี้ ยังไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน มีแต่คำเล่าลือมาแต่ครั้งโบราณเท่านั้น คนในยุคปัจจุบันไม่มีใครเคยเห็น เกิดคิดอกุศลว่าถ้าใครได้งูไป คนคงตื่นเต้นทั้งเมือง ทั้งหนังงูถ้าแผ่ออกก็จะกว้างยาวใหญ่โต และคงจะมีราคาสูง เมื่อต่างก็คิดเช่นเดียวกัน คนขับก็ตัดสินใจเปลี่ยนเกียร์เร่งเครื่องรถให้แรงขึ้น เพราะคิดว่ารถใหญ่มีกำลังแรงและหนักมากพอที่จะทับบดขยี้งูใหญ่ตัวนั้นให้แบนตายลงได้ แล้วรีบจัดการตามที่หมายตาไว้ มุ่งจะชนตอน ทางหัวงูก่อน คิดว่าเพียงทับครั้งเดียว คงบี้แบน แม้งูจะใหญ่โตก็คงทนทานน้ำหนักรถไม่ได้ ทันใดเมื่อรถพุ่งเข้าชนจุดที่หมายไว้ แต่ปรากฏว่างูตัวนั้นไม่สะดุ้งตัวแข็งเหมือนทำด้วยท่อนเหล็ก ตัวรถสั่นสะเทือนไปทั้งคัน คนขับรีบถอยออกมาวกรถพุ่งเข้าชนอีกเป็นครั้งที่สอง แต่ความสั่นสะเทือนคล้ายเหมือนชนภูเขา คุณสุธีเห็นว่ารถไม่สามารถจะชนงูใหญ่นี้ได้ ก็ชักปืนลำกล้อง จะยิงตอนลำตัวทางหัว ทันใดนั้นเองเหตุไม่นึกฝันก็เกิดขึ้น ความเชื่องช้าอุ้ยอ้ายของงูเกิดความว่องไวขึ้น กับเกลี้ยวกราดรวดเร็วชูหัวขึ้นมาอยู่ตรงกลางถนน สูง เทียมรถ แผ่แม่เบี้ย มีลูกตาสีแดงเหมือนแสงไฟคล้ายจ้องมองมาทางรถ แสดงท่าทางโกรธมาก ผู้ที่นั่งอยู่ในรถต่างตกใจตัวสั่นตกตะลึงขวัญเสียใจหายหมด พูดได้แต่คำว่าหนีเร็วเท่านั้น คุณสุธียกปืนค้างไม่กล้ายิง เพราะกลัวว่าจะทำให้งูโกรธมาก สามารถที่จะพังทลายรถให้แหลกทั้งคันได้ ต่างก็คิดว่าไม่ใช่งูธรรมดา คนขับวกรถหนีโดยเร็ว เคราะห์ดีที่ไม่ทำให้คนขับรถเสียสติ หากเครื่องดับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี อย่างไรก็ดี เท่านี้ก็กลัวจนขวัญบินอยู่แล้ว ก่อนจะพบกับงูใหญ่การค้าก็เจริญรุ่งเรืองหลังจากได้พบงูใหญ่ตัวนั้นแล้วก็ทำให้เกิดภัยพิบัติทั้งในครอบครัวและทางการค้าเกิดมีอุปสรรคต่างๆนานา เห็นได้ชัดว่าเครื่อง เห็นได้ชัดว่าเหตุเนื่องด้วยวิบากกรรมในการคิดสังหารงูใหญ่ เพราะเหตุเกิดขึ้นอย่างไม่นึกและไม่น่าจะเป็นไปได้ อยู่ๆรถก็เกิดขับวิ่งฝ่าเข้าไปในหมู่ทหารที่กำลังเดินแถวชนคนตาย และต่อมารถตกเหวการค้าขาดทุนย่อยยับ ได้ถูกฟ้องร้องเป็นคดีในศาล ทางครอบครัวก็เกิดความยุ่งยาก จิตใจคิดท้อแท้หมดกำลังใจ ที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อไป ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรดีแทบหมดปัญญา เมื่อได้ทราบว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเข้ามาประทับในร่างของคุณนายอรนุชหัสดินซึ่งเป็นสื่อกลาง จึงได้มีโอกาสเข้าเฝ้าดวงพระวิญญาณ ได้ทูลถามถึงวิบากกรรมที่เกิดขึ้นในครอบครัวและกิจการค้าทั่วไป ความวิบัติในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะเหตุใด เพื่อขอให้พระองค์ท่านช่วยเหลือปัดเป่าภัยพิบัติให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีดังเดิม จึงได้ทราบจากพระองค์ท่านว่า งูใหญ่นั้นเป็นดวงวิญญาณซึ่งเคยเป็นต้นกำเนิดดั้งเดิมของพระองค์ ท่านได้อาศัยร่างงูใหญ่นั้นมา เมื่อมีผู้ใดไปดูหมิ่นคิดร้ายทำลายร่างงูใหญ่ จึงเกิดภัยพิบัติขึ้นแก่ครอบครัว และชีวิตไม่เป็นสุข การคิดร้ายนั้นเป็นวิบากกรรมทำให้ความวิบัติต่างๆเกิดขึ้นทันตาเห็น ทำให้พิธีขอขมากรรมต่อดวงวิญญาณของเจ้าของงูใหญ่ เพราะทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ท่านคงจะยอมอภัยให้จะได้พ้นภัยพิบัติ คุณแถมทับวงได้จัดการทำพิธีขอขมากรรมตามพระวิญญาณที่รับสั่ง ต่อจากนั้นก็มีงูเหลือมตัวขนาดใหญ่ได้ไปขดอยู่ใต้เตียงที่สำนักงานโรงเลื่อยจักรที่สระบุรี คราวนี้ได้ให้คนงานค่อยๆช่วยกันนำตัวใส่กระสอบไปปล่อยในป่าที่สมควร ต่อจากนั้นมาชีวิตในครอบครัวและกิจการงานก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จนเข้าขั้นปกติ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกหรืออภินิหารของเจ้าพ่องูใหญ่ ในบันทึกฉบับนั้นเรื่องของเจ้าพ่องูใหญ่เป็นที่รู้กันในจังหวัดสระบุรีเป็นส่วนมาก และได้มีผู้ประสบเหตุการณ์ประหลาดมหัศจรรย์ไม่น้อย ต่อมาคืนหนึ่งจวนจะรุ่งแจ้งแสงเงินแสงทองขึ้นจับท้องฟ้า ตอนตีห้ากว่า คุณอำนวยวัยวงศ์ นายช่างชลประทานสระบุรีได้ลุกขึ้นนั่งทำงานภายในห้องนอนซึ่งกรุด้วยมุ้งลวดเพื่อป้องกันยุงเข้า ในห้องปิดสนิทมิดชิดอยู่ตลอดเวลา กำลังนั่งทำงานเพลินอยู่ในบ้านพักจังหวัดสระบุรี ก็ได้ยินเสียงหนักๆตกลงมาข้างหลัง เลี้ยวหลังไปดูทางเสียงพอเห็นก็ตกใจสะดุ้งขนลุกซ่าเพราะไม่ทันได้รู้ตัว เห็นงูเหลือมตัวขนาดลำแขนไปขดเป็นวงกลมอยู่กลางห้อง ชูหัวขึ้นหันหน้าจ้องมองดูคุณอำนวย ทำให้ตื่นเต้นเพราะไม่เคยนึกฝันว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดได้ เหตุใดงูเหลือมจึงเข้าไปอยู่ในห้องที่มีมุ้งลวดปิดมิดชิด แม้แต่แมลงตัวเล็กๆก็ยังไม่สามารถจะบินเข้าไปได้ ไฉนงูใหญ่จึงเข้าไปได้ พอตั้งสติได้ก็นึกถึงว่านี่คงเป็นบริวารของเจ้าพ่องูใหญ่ ซึ่งขอให้ท่านช่วยเรียกบริวารให้ออกจากบ้าน เมื่อปักธูปไว้ที่ระเบียง ทันใดนั้นงูเหลือมที่อยู่ในห้องนอนมุ้งลวดนั้นก็ค่อยๆเลื้อยออกมา ชูคอขึ้นอ้อมธูปครู่หนึ่ง แล้วก็เลื้อยลงจากเรือนหายไปท่ามกลางความมืด สิ่งที่ครูอำนวยได้รับคือความเป็นสิริมงคล ได้รับความรุ่งเรืองในครอบครัวตลอดจนหน้าที่การงานตลอดมา เมื่อผู้ได้ประสบอภินิหารของเจ้าพ่องูใหญ่มีมากขึ้น ก็มีผู้สนใจใคร่จะสร้างศาลเจ้าพ่องูใหญ่ ทั้งข้าราชการและพ่อค้าต่างก็ตกลงที่จะตั้งกรรมการขึ้นเพื่อดำเนินงานสร้างศาล เพื่อเป็นที่เคารพบูชาของคนทั่วไป เวลานั้นขุนสนิทประชากรเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เช้าวันหนึ่งท่านผู้ว่าราชการได้เปิดห้องน้ำส่วนตัวของท่าน ได้ปรากฏสิ่งแปลกประหลาดขึ้น คือคราบงูใหญ่ในห้องน้ำซึ่งท่านปิดสนิทแม้แต่จิ้งจกตัวเล็กๆก็ไม่สามารถจะเข้าไปได้ แต่เหตุใดจึงมีคราบงูในห้องน้ำได้ เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ ฉะนั้นพอมีผู้มาให้ท่านเป็นประธานในงานสร้างกุศลเจ้าพ่องูใหญ่ ท่านก็ตกลงทันที แล้วก็ยินดีร่วมงานด้วยความเต็มใจ คุณแถบทับวงเมื่อรู้ว่าจะมีการสร้างศาลเจ้าพ่องูใหญ่ ก็ขอสมทบทุนร่วมสร้างในครั้งนี้ด้วย เพราะอภินิหารของเจ้าพ่อที่ได้ประสบมากับตนเองอย่างน่าสะพรึงกลัว ยังอยู่ในความทรงจำ การสร้างศาลาครั้งนั้นมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของศูนย์การทหารม้าสระบุรีหลายท่าน เช่นพันเอกจักรชัยสุพางคเสน พันเอกสุดสายหัสดิน พันเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร ท่านขุนสนิทประชากร ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี คุณดิเรกน้ำทิพย์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลคุณบุตรคุณอุดมวิทย์พงษ์นุ่มกุล อัยการจังหวัด คุณอำนวยวัยวงศ์ นายช่างชลประทาน ส่วนพ่อค้าและประชาชนก็มี คุณสวงเลียวไพโรจน์เป็นหัวหน้า ได้มีผู้ร่วมงานในครั้งนี้มาก ก่อนที่คณะกรรมการสร้างศาลาจะอัญเชิญวิญญาณเจ้าพ่องูใหญ่ ได้เข้าไปเฝ้าพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ตากสินมหาราช ในร่างประทับทรงของคุณนายอรนุชณบ้านพักที่จังหวัดสระบุรี มีผู้ทูลถามถึงเจ้าพ่องูใหญ่ตามประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งพระองค์ท่านทรงคลอดใหม่ๆมีงูใหญ่ไปพันรอบกระด้งเป็นความจริงเพียงใด พระองค์ท่านรับสั่งว่าเป็นเรื่องจริง และท่านได้รับสั่งต่อไปว่า บัดนี้เจ้าพ่องูใหญ่ได้อาศัยสิงสถิตอยู่ที่ต้นตะโกเป็นครั้งคราว ตะโกใหญ่ต้นนี้อยู่ข้างศาลยุติธรรมจังหวัดสระบุรี ต้นตะโกใหญ่นี้มีต้นโพขึ้นซ้อนอยู่ข้างบนอีกต้นหนึ่ง ข้างล่างเป็นตะโกแต่ข้างบนเป็นต้นโพ จะเห็นว่าตะโกต้นนั้นเปลือกกรอบนอกมีลักษณะเหมือนเกล็ดงูใหญ่ ผิดแปลกแตกต่างไปกับตะโกต้นอื่น มีกรรมการท่านหนึ่งถามถึงการอัญเชิญวิญญาณเจ้าพ่องูใหญ่ จะจัดการอย่างไรจึงจะถูกต้องกับพิธี พระวิญญาณสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีรับสั่งว่าการสร้างศาลนั้นเป็นความคิดที่ดีมากเพราะเจ้าพ่องูใหญ่นี้ท่านเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองของปากเพรียวหรือเมืองสระบุรี การอัญเชิญก็ทำให้ถูกพิธี คือให้ใช้ผ้าสีแสด พันโอบรอบต้นตะโกเสียก่อน และอย่าจุดเทียนในการอัญเชิญครั้งนี้เป็นอันขาด นอกนั้นทำตามประเพณี เรื่องบันทึกมานั้นเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้ทั่วไป คือช่างก่อสร้างกำลังถือปูนอยู่บนหลังคาศาล มีแสงแดดเป็นวันอากาศสว่างแจ่มใส ตามธรรมดา แต่แล้วก็เกิดมีพายุ ท้องฟ้าที่สว่างจากมีแสงแดดอยู่ก็มืดมัวลงทันที อย่างไม่นึกไม่ฝัน แม้จะเป็นเวลากลางวันก็ดูคล้ายกับเวลาย่ำค่ำ พายุใหญ่และฝนกำลังจะติดตามมา ฟ้าแลบเป็นระยะ นายช่างผู้รับเหมาตกใจกลัวเพราะหากฝนตกลงมาหมายถึงว่าจะขาดทุน เพราะการรับสร้างศาลนี้ก็เพียงแต่คิดค่าก่อสร้าง แต่เพียงทุนไม่ได้หวังกำไร เพื่อเป็นการช่วยการกุศลไปในตัว แต่เมื่อพายุใหญ่มาและฝนจะตกเช่นนี้หมายถึงการขาดทุนแน่นอน แต่ไม่มีทางใดที่จะยับยั้งดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนได้ นอกจาก นอกจากลองขออำนาจอภินิหารช่วยคุ้มครองเท่านั้น เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วก็รีบจุดธูปเทียนขอบารมีคุ้มครอง ขออย่าให้ฝนตกในเขตบริเวณที่กำลังก่อสร้างอยู่เลย ขอให้พายุฝน จงไปตกที่อื่น ขอบารมีเจ้าพ่องูใหญ่เป็นที่พึ่ง แต่แล้วปรากฏสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ความเป็นจริงก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ฝนได้ตกลงมาหนักจนน้ำนองท่วมถนนตอนสี่แยกหน้ากองกำลังการตำรวจ ห่างกันเพียงสามเส้นเท่านั้นเป็นเรื่องที่น่าคิดมาก ครั้นศาลสร้างเสร็จถึงวันจะอัญเชิญวิญญาณเจ้าพ่องูใหญ่ให้ไปสถิตอยู่ในศาลใหม่ ครั้งนั้นทางกรรมการได้มอบหน้าที่ให้ภรรยาร้อยเอกวิเชียรวรรณบุตร เป็นผู้จัดหาซื้อผ้าสีแสด โดยได้วัดขนาดกว้างยาวของต้นตะโกไว้แล้วเพื่อจะนำมาห่มตามที่รับสั่งไว้ แต่ผู้ซื้อได้ถามหาผ้าสีแสดตามร้านหายากก็คิดว่าหาซื้อผ้าเหลืองไปห่มแทนคงใช้ได้ เพราะผ้าเหลืองหาง่ายมีขายทั่วไป จึงซื้อผ้าเหลืองมาแทน มีนายทหารหลายท่านลงความเห็นว่าใช้แทนได้ เมื่อได้นำมาห่มรอบต้นตะโกเรียบร้อยแล้วเท่านั้นก็ปรากฏสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น ด้วยมีฝูงมดแดงมากมายซึ่งอาศัยอยู่บนต้นตะโกนั้นได้พากันมากัด ถึงผ้าเหลืองเหมือนพยายามปลดเอาออกให้พ้นจากต้นตะโกไป ทำให้กรรมการบางท่านที่เข้าเฝ้าพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้ากรุงธน ระลึกได้ว่า รับสั่งให้เอาผ้าสีแสด แต่เมื่อเอาผ้าสีเหลืองมาห่มแทนย่อมจะผิดพระประสงค์ กรรมการจึงสั่งให้รีบหาผ้าสีแสดมาเปลี่ยนด่วน หากซื้อไม่ได้ก็ต้องย้อม ก็ต้องทำ เมื่อได้ผ้าสีแสดมาห่มแล้ว ปรากฏว่าพวกมดแดงเหล่านั้นไม่มารบกวนแม้แต่ตัวเดียว เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดที่มีผู้รู้เห็นกันมาก ครั้นถึงเวลาจะอัญเชิญวิญญาณเจ้าพ่องูใหญ่ให้ไปสถิตอยู่ที่ศาลสร้างใหม่ ก็จัดเครื่องสังเวยมีทั้งอาหารหวานคาว จัดตามพิธีประเพณีของพราหมณ์ เห็นจะเป็นเพราะคณะกรรมการที่เฝ้าพระวิญญาณของพระเจ้ากรุงธน มิได้บอกกล่าวให้ทั่วถึงกัน ในการรับสั่งไม่ให้จุดเทียนหรืออาจจะเป็นเพราะความเคยชิน การบวงสรวงทั่วไปก็ต้องจุดเทียนขึ้น ทันใดนั้นก็มีเหตุการณ์ประหลาดอัศจรรย์เกิดขึ้น คือมีมดแดงมากมายได้ปีนป่ายขึ้นไปบนลำเทียนที่กำลังลุกเป็นเปลวไฟนั้น พวกมดเหล่านั้นไม่ได้ย่อท้อต่อความร้อนและความตายเลย คล้ายพยายามกัดเนื้อเทียนออกมา และจะกัดให้ถึงไส้เทียนจนขาดเพื่อดับแสงเทียน พวกมดแดงไม่ได้แยแส กับอาหารหวานคาว ทำให้กรรมการท่านหนึ่งนึกขึ้นมาได้ว่าพระวิญญาณรับสั่งไม่ให้จุดเทียน ก็เลยสั่งให้ดับเทียน พวกมดแดงก็พากันไต่ลงจากเทียนแล้วหายไปหมดไม่มีใครรู้ว่าไปไหน สิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นต่อหน้าผู้คนที่มาประชุมบวงสรวงเพื่อที่จะได้อัญเชิญเจ้าพ่องูใหญ่ ไปสิงสถิตอยู่ที่ศาลใหม่ นับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกลางประชุมชน และชั้นปัญญาชนจำนวนมาก ข้าพเจ้าได้พิจารณาดูบันทึกแล้วก็เห็นว่าควรที่จะเขียนไว้ให้ท่านได้มีโอกาสพิจารณาถึงสิ่งมหัศจรรย์ และเพื่อค้นคว้าต่อไป ข้าพเจ้าขอขอบคุณคุณบุตรอุดมวิทย์พงษ์นุ่มกุลที่ได้อุตส่าห์บันทึกข้อความเหล่านี้มาให้ข้าพเจ้า หวังว่าผู้อ่านอ่านแล้วคงจะได้ข้อคิดบ้างไม่มากก็น้อย สิ่งที่ประสบกับตัวข้าพเจ้าผู้เขียนในเรื่องนี้ก็คือ วันนั้นวันที่เจ็ดข้าพเจ้าได้รับบันทึกจากเพื่อนรุ่นพี่แล้ว คืนนั้นก็นำมาอ่านและพิจารณาดูแต่ละข้อความ เห็นเรื่องนี้เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตากสินมหาราช ซึ่งข้าพเจ้าเคารพและระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ได้ทรงกู้เอกราชของชาติไทยตลอดมา ระลึกถึงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ท่าน คืนนั้นจึงเข้าห้องพระแล้วก็จุดธูปแล้วสงบจิตบอกกล่าวแก่พระองค์ท่านว่า ข้าพเจ้าจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับพระองค์ท่าน ตามที่มีผู้ได้บันทึกไว้ส่งมาให้ ขอพระบารมีได้ปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าได้เขียนขึ้นตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงทุกประการ และข้าพเจ้าก็ตั้งจิตแผ่ส่วนกุศลแก่พระองค์ท่านว่า บุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าทำไว้ในอดีตชาติก็ดี ในชาติปัจจุบันนี้ก็ดี ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญกุศลถวายแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ และจงได้รับส่วนกุศลที่ได้แผ่ถวายตามที่ตั้งใจของข้าพเจ้าทุกประการ แต่แล้วรุ่งขึ้นเช้าข้าพเจ้าเปิดประตูห้องนอนหน้าระเบียงก็พบคราบงูเหยียดยาวอยู่หน้าห้อง ซึ่งข้าพเจ้าอยู่บ้านนี้ยี่สิบกว่าปีไม่เคยเห็นคราบงูอยู่ในบริเวณบ้านมาก่อน คราบนี้ครบบริบูรณ์ไม่มีขาดวิ่นนับแต่หัวซึ่งมีตาตลอดจนสุดปลายหาง มีผู้ที่มาหาข้าพเจ้าและเพื่อนๆมารับข้าพเจ้าไปงานทอดกฐินวัดจันกระเพาะ ข้าพเจ้าชี้ให้ดูคราบงูซึ่งมองเห็นแต่ไกล แม้ข้าพเจ้าจะได้ถามเด็กที่ทำความสะอาดทุกวันก็บอกว่าเมื่อวานนี้ยังไม่มี ข้าพเจ้าได้เก็บคราบงูนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อระลึกว่าข้าพเจ้าได้เขียนเรื่องเจ้าพ่องูใหญ่ ก็นับว่าเป็นเรื่องแปลกหรือบังเอิญสำหรับข้าพเจ้า ในวันนั้น